มาเด้อมากินแตงโมค่ะ สวัสดีค่ะ กินแตงโม อากาศร้อนๆ แตงโม มันสิหวานบ่หวานบ่ฮู้ กับ แบบหยังวะ บักเชอรี่ เชอรี่กับของปีนี้คือกันปีสองพันสอง กินอันไหนก่อน แดงดีดีแต่บักขั้นได้หวานปานใดวะ พวกเปลือกดำน่ะมันค่อยหวานดี สตรอเบอรี่ เออ สตรอเบอรี่แหละ <laughs> บักเชอรี่ บักเชอรี่ เชอรี่ลูกใหญ่ๆ
Mamá, se ya en por la por parte de la
อืม เชอรี่แฝด ลูกใหญ่ๆ ลูกใหญ่ๆ ล้างน้ำเกลือเรียบร้อยแล้ว ขาโควิดแล้ว
No.
หวานหวาน ข่อยอยากกินอันนั้นไหมพี่น้องข่อยอยากกินบักไอ้ ข่อยอยากกินบักไอ้ บักหยังวะบักทุเรียน ทุเรียนมันบ่มี แล้วมันกับแพงนำราคาค่อนข้างสูงก็เลยหาผลไม้แนวอื่นมากินพ่อได้หายอยากทุเรียนน่ะนะ กินผลไม้ตามฤดูกาลกับได้ดอกเนาะอยู่เมืองนอกเนาะ เชอรี่ลูกใหญ่ๆ เต็มแขวเต็มปากเลย อร่อยไหม อร่อย หวานค่ะหน่วยใหญ่ๆเนื้อได้หลาย ล้างน้ำเกลือมันจะเป็นนัวๆแน่นะ <laughs> แฟนก็จิ้มเกลือ จิ้มไอตัวบะข้นแจ่วพริกไอแจ่วพริกผงกินพร้อมนะ ทางนี้บอกเชอรี่กิโลละหา หายูโร หน่วยใหญ่ๆ คุณหลายๆเด้อพี่น้อง ที่เขามารับชมอาจสิเว้าผิดเว้าถูกแน่กะตื่นเต้นนะจ้ะ เพิ่งมาหัดเฮ็ดใหม่ อาจสิตื่นเต้นอาจสิใส่คำกลับกลับไปกลับมากะขออภัยเด้อจ้ามาเป็นกำลังใจให้แน่เด้อ ขอบคุณค่ะ ไปไปละเด้อ